สวัสดีครับ มื้อนี้ช่างออดสิพามาเบิ่งวิธี ต่อน้ำสองระบบนะครับ ว่าต่อแบบใดเข้าถัง นะครับ แล้วก็ไปได้ นี่ครับต่อเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ท่อที่แล่นมาเส้นเดียวนี่ เป็นท่อ เทศบาลนะครับ เทศบาลเข้ามาปุ๊บ มาถึงตรงนี้3ทาง พอถึง3ทางเราตั้งขึ้นนะครับตั้งขึ้น ปึ๊ดมาใส่วาล์วตัวหนึ่ง พอใส่วาล์วปุ๊บ ขึ้นมาอีกครับแล้วก็ งอ90เข้าถัง นะครับเข้าถัง นะครับ ตรงที่เขาใส่3ทางเขา ตรงมาอีกนะครับตรงมา ปื๊ดปื๊ดเห็นไหมครับ สิมีวาล์วตัวหนึ่งนะครับ มีวาล์วตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัว นี้เขาจะเอิ้น บ่ให้น้ำไหลย้อนนะครับบ่ให้น้ำไหลย้อนแต่น้ำเทศบาลสามารถไหลเข้าได้ นะครับ <coughs> ตัวดักนะครับนี่ตัวดักน้ำ อันนี้ผมใส่บอลวาล์วไว้ตัวหนึ่ง นะครับใส่บอลวาล์ว อย่างที่ใส่บอลวาล์วก็เพราะว่า <coughs> ถ้าปั๊มมาทำงานนะครับ ถ้าปั๊มตัวนี้มาทำงาน หรือว่าเสียชำรุด เราเอาไปซ่อม นะครับ เราเอาไปซ่อม เราก็สามารถปิดวาล์วตัวนี้นะครับ ปิดวาล์วที่ออกจาก ปั๊ม เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวออกจากถังปืดมาใส่วาล์ว พอใส่วาล์วตัวหนึ่ง สิเข้าปั๊มนะครับนี่ เราก็ออกจากปั๊มมาใส่วาล์วไปอีกตัวหนึ่ง นะครับเป็นอย่างคือใส่วาล์ว2ตัว นะครับ ที่ใส่วาล์ว2ตัวก็เพราะว่า ถ้าปั๊มชำรุดหรือปั๊มเสียเราปั๊มไปซ่อม เราก็สามารถปิดวาล์วตัวนี้นะครับ แล้วก็ปิดวาล์วตัวนี้ แล้วก็ขันออกนะครับ เพื่อจะเอาปั๊มไปซ่อม นะครับปิด ตอนนี้เขาเปิดนะครับให้น้ำเข้า นะครับ มา เห็นปะ สิมีวาล์ว นะครับไม่ต้องงงนะครับไม่ต้องงง อันนี้เทศบาลนะครับหน้าเทศบาล นะครับ เปิดวาล์วตัวนี้ปึ๊บปึ๊บนี่ เทศบาลไหลเข้า แต่น้ำใดนะครับ บ่สามารถออกได้นะครับเพราะมีตัวดักน้ำไว้ ที่ผมปิดไว้ก็คือว่า เราใส่น้ำเฉพาะ ปั๊ม นะครับ มาถึงตรงนี้นะแยก3ทาง นะปื๊ดมานี่มานี่ เข้าไปใส่3ทางเป็นวาล์ว ลงมา อันนี้คือน้ำชั้นหนึ่งนะครับนี่ น้ำชั้นหนึ่ง น้ำชั้นสอง น้ำ ก๊อกสนาม นะครับมี3วาล์วมันต้องงงนะครับบ้านมี2ชั้น นะครับ เห็นปะน้ำชั้นหนึ่งน้ำชั้นสองก๊อกสนาม น้ำชั้นหนึ่งก็ใส่วาล์วมานี่ปึ๊บ งอ จับลงเข้าไปในบ้านนะครับไปชั้นหนึ่ง ไปชั้นหนึ่ง ส่วนเส้นนี้สิเป็นของชั้นสองนะครับ ผมก็มานี่มานี่ มาใส่วาล์วมานี่ครับ3ทาง มันก็เส้นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่ามาใส่3ทางแยกออกไปแต่ละชั้น ตรงนี้ก๊อกสนามนะครับก๊อกสนาม ก๊อกสนาม มันก็เข้าไป เป็นก๊อกสนามผ่านบ้าน ก๊อกสนามอยู่หลังบ้านนะครับ ก็มี3วาล์วนะครับ ง่ายๆนะครับ ต่อน้ำสองระบบ พ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่ก็ ลองเบิ่งนะครับวิธีนี้ ติดตั้งเองได้สบาย ง่ายๆนะครับผม เห็นบ่ มีแท่ง นะครับ แท่งน้ำ นะก็มีตัวออกมาหาปั๊มนะซื้อนะครับ แล้วก็เข้าปั๊มเห็นบ่ เข้าปั๊มแล้วก็ออกปั๊มไป เป็น3ทาง แล้วก็ ไปตามที่เราต้องการนะครับชั้นหนึ่งชั้นสอง แล้วก็ ก๊อกสนาม นะครับ เห็นบ่ เทศบาลเข้ามา เข้าถัง นะครับ ตรงนี้ต้องใส่วาล์วนะครับ เพื่อ ลูกลอยข้างบนมีปัญหาหรือชำรุดเราปิดวาล์วไว้ นะครับแล้วเราไปเบิ่ง จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ มีลูกลอย ซึ่งนี่กับไฟผมต่อตรงนะครับ ต่อตรง บ่เฮ็ดเป็นปลั๊กเสียบนะครับที่จริงจะเฮ็ดเป็นปลั๊กเสียบก็ได้นะครับ เพราะว่าบางที่ปลั๊กชำรุด เราก็บ่ต้องมาเสียเวลา ต่อตรงไปเลยนะครับ พอมี อยู่ในตัวบ้าน สามารถมีตัวตัดไฟอยู่นะครับ ถ้าไฟช็อตไฟหยัง สวิตช์อยู่ในบ้านก็จะดีดขึ้น นะครับ ง่ายๆครับวิธีนี้ ลองไปประยุกต์ดู สำหรับคลิปนี้ สั่งขอขอบคุณมากครับสำหรับผู้ติดตามและผู้รับชม นะครับอันนี้ก็เป็นห้องแทงน้ำนะครับห้องแทงน้ำสวยๆนะครับหลังคา PU หลอด แสงสว่างหลอดนีออนเล็กครับเป็นโครงเหล็กสมาร์ทบอร์ด นะพื้นปูกระเบื้อง นะครับนี่ก็ประตู ระแนง นะครับประตูระแนง ก็จะมีที่ล็อก นะครับ นี่ห้องแทงน้ำสวยๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ